สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้กับเรา Ice Leemang คนนี้คนเดิมเองครับ แล้ววันนี้เราจะมาอวยยศเอ่อ React เอ็ม วี เพลงน่ายักแบบนี้เป็นของเธอนะ เออ นะครับ ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่story ยาวนานมากนับตั้งแต่วันที่ประกาศว่าจะมีการโหวตเพื่อหานางสงกรานต์หกคน แล้วก็จะได้เป็นทูตวัฒนธรรม ได้ทำเพลงกับ KengTachaya ไปโชว์ที่ญี่ปุ่นอีกต่างหาก โอ้โห จนวันนี้ประกาศผลแล้ว แล้วก็ได้ฟังเพลงกันแล้ว บอกเลยว่านี่คือเพลงที่เราเราคอยมานานจาก บี เอ็น เค ในฐานะคนที่ชอบฟัง T-pop และดนตรีไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งเพลงชอบขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเรามารอดูกันวันนี้ครับว่า เอ็ม วี ออกมาแล้วจะทำให้เราชอบมากขึ้นสักกี่มากน้อยแค่ไหนกันเชียว อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปรับชม เอ็ม วี เป็นครั้งแรกกันเลยครับ ไป มาแล้วครับพร้อมไหมทุกคน แอบคาดหวังเล็กๆนะ มาถ้าพร้อมแล้วเราไป เริ่ม สวย มีความเทียมความแรงเห็นแต่ teaser แล้วมันยังไงกันนะ อ๋อ นี่ไอ้กันตนาปะ น่าจะใช่นะ เรื่องไทยๆเขาต้อง เออ เขามีฉากมีอะไรเซตอยู่แล้ว น่ารัก ฉากสวย ภาพสวย เป็นพระที่นั่งใดๆนะ วู้ ชุดไทยเอ่ยอะไรเอ่ย ว้าว ตรงนี้สวยครับ น่ารักมาก center ของเรา อืม นี่ เอ้แต่ว่าแหม ดนตรีมันหนักขึ้น น่าจะทำภาพให้มันหนักขึ้นนิดนึงแบบเปลี่ยนซีนอะไรอย่างนี้ มีเรื่องของดอกไม้ มันต้องมีนัยยะอะไรไหม ไม่รู้สิ สวย แชมพูเด่นๆอ่ะ ตึ้ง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  ชอบระนาดมาก สวย อืม มีความวิงวิงวับไปสับไปอย่างเวทมนต์นะ เท่ ว้าว สวยครับ น่ารักจริงๆ อืม ต้องแชมพูจริงๆ น่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะเนี่ย ต้องน่ารักแบบนี้ สวยมาก โอ้โห close up ว้าว feel อยู่ในวังเวอร์ สวย ท่อนนี้เป็นท่อนที่เราชอบที่สุดในเพลงนี้เลย เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเป็นอย่างไร อืม นี่สีดาสีตาโคตรเข้า มาพี่เก่งมา มายัง อ่าอาจจะไม่มา แต่ว่าสวย พื้นหลังแบบ อุ้ยชอบหลังสีนี้ มันมีความพิศวงลึกลับนะ เพราะว่าเนื้อเพลงมันแข็งขึ้น เท่าไร เออต้องมาแล้วไหมเออ เพลงนี้ต้องกราบพี่เขาเลยสุดยอดจริงๆเพลงนี้ โอ้มันมีความ เทียนอีกแล้ว โอ้ชุดพี่แกยิ่งใหญ่มาก อยากลองได้แบบนั้นจังเลยครับเออดอกไม้เออมันต้องมีนัยยะแล้วก็ไม่เกี่ยวกับตำนานนางสงกรานต์เพราะเราก็ไม่รู้เรื่องนี้ สวย เออ ดีภาพทำดูมันดีครับ เออมาข้างหน้านะ ท่านเนี้ยง้อหน่อยก็เสียงนี้ก็เพอมากเลย โอ้ <laughs> เงียบเพราะว่า no no comment ไม่รู้จะพูดถึงอะไรเพราะมันน่ารักและสวยงามไปหมดจะเห็นว่าตอนนี้ยิ้มทั้งเพลงเลย อืม สวยงามแต่ว่าแค่สงสัยว่าทำไมไม่มีฉากพร้อมกันทั้ง ทั้งพี่เก่งและ member ใส่ใจนิดหน่อย ว้าวโอเคปรบมือสิครับ โอเค อย่างที่เราบอกไปว่าในตอนแรกเราชอบเพลงนี้มากเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกันว่าเรารอคอยเพลงแบบนี้จาก บี เอ็น เค มานานแสนนานเพลงที่เป็น T-pop และภาษาความเป็นไทยเมื่อไหร่กันหนาที่เพลงอย่างมะลิเพลงอย่างสองห้าหกห้าจะมาถึง บี เอ็น เค สักทีและสร้างปรากฏการณ์แบบที่เคยทำได้ วันที่ได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรกอะรู้สึกเลยว่านี่แหละคือเพลงที่เรารอคอยอยู่เห็นความพิถีพิถันตั้งใจทำเพลงเห็นรายละเอียด ดนตรีไทยทุกตัวที่อยู่ข้างใน ชอบเสียงมันน่ามากเลยเวลาคลอไปและอย่างที่เราบอกไปในเพลงท่อนที่เราชอบมากที่สุดในเพลงนี้คือท่อนของลูกเกดเหตุใดหนอเธอถึงปัน ไม่ใช่นะ พอได้แล้วไม่ต้องหน้างอแบบนั้นมันมีความเป็นไทยเดิมที่เราอยากจะฟังนี่แหละเพลงที่พอใส่ความเป็นไทยและใส่วิธีการร้องอย่างไทยไปด้วยมันมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยยิ่งประกอบกับได้พี่ KengTachaya ที่ไม่ได้พูดอะไรกันมากมายพี่ KengTachaya ก็คือ สุดยอดศิลปินด้านนี้อยู่แล้วพอได้เขามาทำ ดนตรีทำเพลงนี้ให้มันคือความลงตัวสุดๆยิ่งเขา featuring ให้ด้วยในฐานะ ยักษ์ตนหนึ่ง มันก็เลยทำให้เพลงนี้ เพลงนี้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเพลงนี้เล่าในมุมของเหมือนในมุมนางสีดาใช่ไหมซึ่งน้อยเพลงนะที่จะเล่นในมุมนี้ที่แบบนางสีดามาง้อมางอนนะไม่ค่อยเห็น ทีนี้มาในส่วนของ เอ็ม วี กันบ้างดีกว่า ก็ต้องยอมรับว่าเป็น เอ็ม วี ที่ภาพสวยมาก และเราก็ไม่ได้เห็น เอ็ม วี แบบนี้บ่อยๆจาก บี เอ็น เค อยู่แล้ว อย่างที่เราได้บอกไปตอนต้นนะครับ ก็สวยทุกคนทั้งชุด ใช้คำว่าชุดเซมได้ไหมอ่ะ ชุดนั่นแหละ ชุดที่เราเห็นตั้งแต่แรกกับชุดใน เอ็ม วี สวยงามมาก มันก็ต้องเกี่ยวอะไรกับตำนานนางสงกรานต์แน่เลยไม่รู้สิ เดาๆนะ แต่ว่าอันนี้พูดกันตามตรงแล้วกันนะว่า แอบคาดหวังให้เพลงนี้มี story ที่เข้มกว่านี้นิดนึง ด้วยความที่เพลงนี้เป็นเพลงที่ อ่า เอาใหม่ ด้วยความที่เพลงนี้เกิดขึ้นมาได้ด้วยการที่ หก คนนี้เป็นทูตวัฒนธรรม เราก็เลยอยากจะเห็นการนำเสนอวัฒนธรรมที่มากกว่านี้ ก็เลยเป็นสิ่งที่แอบคาดหวังแต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้เห็น และนั่นก็คือทั้งหมดของการ React ในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ บี เอ็น เค เขาฉีกออกจากกรอบเดิมๆ เขามาในเพลงแนวใหม่ๆ และ member หก คนนี้ ก็มาในลุคใหม่ๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกัน ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนไปปั่นวิวเพลงนี้ไปฟังกันเยอะๆ อยากให้เพลงนี้ดังๆ mass mass ไปเลยนะครับ ขอบคุณพี่ KengTachaya อีกครั้งที่เข้ามาร่วมทำเพลงนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เป็นการกลับมาทำ React เพลง บี เอ็น เค อีกครั้ง ซึ่งไม่ได้ทำมานานมาก คิดถึงมากๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ React แต่วิชาการเต็มไปหมดเลยนะครับ หลายคนน่าจะเห็นประกาศที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว โอ้โห มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมากมายในงานนั้นนะครับ ทั้ง สามหกห้า ที่ได้ member ทั้ง เก้า คนแล้ว สุดยอดเลยจริงๆ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เป็นรุ่น ห้าถึงสี่ คนนะครับ และยินดีด้วยกับซันจังที่ได้อยู่ในเพลงนี้ รุ่น ห้า ก็กำลังจะได้มีเพลงเดบิวต์แล้วนะ ประกาศชื่อเพลงออกมาแล้ว ชื่อเพลงว่าเมื่อไหร่โตวะนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจะได้เดบิวต์เมื่อไหร่ รอดูกันเลย ส่วนสำคัญที่สุดก็คงไม่พ้น Request Hour ใครที่ยังพอมีกำลังทรัพย์อยู่ก็ไปช่วยๆกันโหวตกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ